ครับ สวัสดีครับ ผมบาสเอเวอเรสต์ สาขาอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับเนาะครับวันนี้เราได้เข้ามาติดตามการใช้ปุ๋ยของลูกค้าเก่านะครับ ครับแม่ชื่ออย่างครับ
ชื่อแม่อรุณีคำจูนเจ้า
ครับบ้านไหนครับ
บ้านศรีไหคำ
ตำบลครับ
ตำบลเชียงแรงเจ้า
ตำบลเชียงแรงนะครับตำบลเชียงแรงอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับ
เจ้า
ครับวันนี้เขาจะเข้ามาถามเนาะแม่ก่อนที่แม่จะใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์นะครับ แม่ได้น้ำหนักอย่างเท่าไหร่ครับ
นั่นมันหมดสวนนี่มันจะได้อยู่ที่ของแม่นี่นะอยู่สามสองร้อยห้าสิบ
หมดส่วนนี่นะครับเนาะ
เจ้า
ก่อนที่จะใช้เอเวอเรสต์ได้สองร้อยห้าสิบ
เจ้า
นะครับแล้วหลังจากที่แม่ใจมาแล้วครับ
ได้ขึ้นมาแหมประมาณห้าสามร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยสาวนี่เจ้า
ประมาณสี่ร้อยสาวนะครับเนาะ
เจ้า
แม่ใจกี่ปีแล้วครับ
สามปีแล้วเจ้า
สามปีถึงนี่นะครับเนาะ
เจ้าเจ้า
ครับวันนี้คือใจมาสามปี
เจ้า
ครับเดี๋ยวผมขอแม่ลองกรีดดูนะครับเนาะ
เจ้า
หัวมันไหลดีแบบไหนครับ
เจ้า
อันนี้กี่มีดนี่ครับแม่
นี่อันนี่มีดเดียว
นี่มีดเดียว
เจ้า
นี่มีดเนาะ
เจ้า
นี่สองมีดนะครับเนาะได้ถ้วยสองถ้วยนะครับ ครับเนี่ยมาดู นี่ครับ น้ำยางไหลดีนะครับเนาะนี่ครับ
มันยักไหลเหมาะใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์นี่นะ
ครับ
เจ้า
เดี๋ยวผมจะถามแม่นะครับเนาะอ่าความพึงพอใจนี่แม่พอใจไหมครับน้ำยางออกกี้
เจ้า พอใจอยู่เจ้า
พอใจอยู่นะครับเนาะเต็มสิบแม่เงินตัวไหนครับ
เจ้า สิบเก้าอ๋อเก้า
สิบเต็มเก้านะครับเนาะเหลือไว้เหลือไว้เปอร์เซ็นต์หนึ่งเนาะ
เก้า เดี๋ยวเดี๋ยวไปมาเส้นก่อน
ครับ
เจ้าเจ้า
โอ้ไหลดีขนาดนะครับเนาะ
เจ้า
อันนี้นะครับก็ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับเนาะก็สามารถเข้าไปดูที่ร้านได้นะครับร้านผมก็ตั้งอยู่ที่บ้านซบบงนะครับ อยู่ก่อนถึงเทศบาลซบบงนะครับ อยู่ติดกับสินเสียศักดิ์สยามสาขาซบบงนะครับเนาะครับหรือว่าติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง นะครับเนาะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ
เจ้าสวัสดีเจ้า